ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณ พี่น้องอสม ท่านสมาชิก ท่านสทท่านผอช่าง ท่านประธานชุมชน กรรมการชุมชนทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ กับเทศบาล ออกพบปะในวันนี้เพื่อ บรรยายพิเศษเกี่ยวกับโครงการโรคโควิด -19 ขยะติดเชื้อ แล้วก็โรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็โรคไข้เลือดออกนะครับ ก็ โครงการนี้เรามีตลอดนะครับ เดือนนี้ยังมีอีก 3 ครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ ด้วยดีมาตลอดนะครับ ถ้ามีอะไรนะครับ ก็ให้แจ้งไปทาง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับพวกเราตลอดไปครับ ขอบคุณครับ ทาง รัฐบาลกลางประกาศว่าเบานะครับ แต่เราเองในฐานะ เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ว่าอย่าชะล่าใจนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสและเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ ถ้าเราต้องระมัดระวัง หนึ่งใช้เจลล้างมือสองหน้ากากอนามัยนะครับ ไปไหนในชุมชนต้องพร้อมนะครับ ต้องพร้อมฝากไว้ว่าต้องพร้อมและอย่าชะล่าใจนะครับฝากไว้ว่า ให้เตือนบุตรหลานของท่านทุกๆ คนในครอบครัว ให้ใช้หน้ากากอนามัย และก็เจลล้างมือนะครับ ให้ครบถ้วนทุกอย่างเมื่อออกจากบ้านนะครับ
ค่ะท่านคะในเขตเทศบาล